สวัสดีครับ วันนี้ วันที่3ตุลานะครับ ผมปวดหลังอยู่หลายวันนะครับ วันนี้เลยต้องยืนทำนะครับ ต้องขออภัยด้วย วันนี้จะคุยเรื่องงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นขององค์กรต่างประเทศนะครับ ที่เขาสนใจเรื่องนี้แล้วก็มาทำ วิจัยเกี่ยวกับประเทศไทยโดยเฉพาะเลยครับ เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้านะครับ นะผม ขึ้นต้นว่าเป็นผลงานวิจัยจากองค์กรต่างประเทศนะครับ ที่คนไทยควรจะต้องรับรู้และรับฟังเปิดใจรับฟังโดยเฉพาะผู้บริโภคที่ต้องจ่ายค่าไฟ แพงกว่าควรที่เป็นนะนี่เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ตั้งใจอย่างนั้นนะครับ งานวิจัย ของกลุ่มนี้นะครับ ที่ชื่อว่า EMBER EMBER นี่เป็นองค์กรไม่แสวงกำไรนะครับของอังกฤษนะครับ ชื่อ EMBER แปลว่าอะไรผมไปถาม AI นะครับ คือจริงๆก่อนหน้านี้เขาตั้งชื่อ ว่าเป็นถุงทรายนะครับ Sandbag <laughs> แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Ember Ember มันแปลว่า ถ่านไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ นะครับถ่านไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ นะซึ่งยังมีพลังอยู่ที่จะลุกที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้อยู่ นะครับเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิด ตั้งแต่ 2008 แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Ember นะครับ เขาวิจัย ในประเทศไทยนะครับ เอาไฟฟ้าระบบไฟฟ้าในประเทศไทย โดยใช้ แผน PDP 2024 ที่เป็นร่างนะครับ ที่ผ่าน ความการรับฟังความคิดเห็น ของประชาชนมาแล้ว แล้วก็มาศึกษา นะครับเขาพบว่าอย่างนี้นะครับ ว่าถ้าเราเพิ่มโซลาร์เซลล์เข้าไปในระบบไฟฟ้าเนี่ย แล้วก็แบตเตอรี่ด้วยนะครับ นะโซลาร์และแบตเตอรี่นี่งานวิจัยของเขานะครับ เราสรุปได้อย่างนี้นะครับ ที่คำแถลง สำหรับผู้บริหารนะครับเขาบอกว่า พลังงานแสงอาทิตย์และแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งมันมีราคาถูกลงมากแล้วครับ เขาบอก สองตัวนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้าและศูนย์ข้อมูลของประเทศไทย และทั้งระบบเลย นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งประเทศเลยนะครับ ถ้าใช้ตัวนี้ มาเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงจากแผน PDP 2024 ซึ่งล้มไปแล้วนะครับ แล้วรัฐบาลนี้คงจะต้องตั้งกรรมการขึ้นมาร่างใหม่ นะครับ และเขาก็มีความเห็นว่าถ้าเพิ่มบางส่วนเข้าไปโดยเฉพาะ แสงอาทิตย์นะครับ โซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ มันจะลดค่าใช้จ่ายลงเยอะมากนะครับ ลดต้นทุนและยังลดการนำก๊าซเข้ามาในประเทศไทยเยอะเลย นะครับ แล้วก็ยังคงรักษา ระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไว้ได้อีก นะครับ นี่เป็นตอนแรกนะครับ ตอนต่อไปผมจะนำเสนอ เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้เห็นว่าเขาทำอะไร ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาคิดต่างจาก นักวิชาการหรือว่านักการเมืองในประเทศไทยนะครับ คิดต่างกันไปเลย แล้วจะประหยัดเงินจำนวนมหาศาล นะครับ ค่าไฟฟ้าจะถูกลง ครับ ก็คงติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ออกยังไงเนี่ย